นี่เชลยเฮ้ยจังไดไอ้นี่
ลูกผสมหมด
ลูกผสมครับพี่น้อง
มีเชลยพ่อตัวอยู่นี่
โอ้ นี่ครับที่ท้ายไตเติ้ลที่แรกนะครับนี่ เสียงกลางขึ้น
อันนี้เดินเนี่ย ได้ไปฝึกเอาตัวนั้น
โอ้บ่ได้มาดนมีแต่ ของดีๆเลยตัวนี้ตะกี้บ่หลายปานนี้เด้เนาะไอ้นะ
นี่ของก็เริ่ม
ตะกี้บ่มีเด้ครับนกสายดินส่วนหน่อยเด้ สวัสดีครับผมพี่น้องครับพบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าครับ กับอาจารย์ปายครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้พามาชมฟาร์มครับ ของอาจารย์ปายนะมีโอกาสได้เข้ามาครับ ว่าสิมาหลายเที่ยเนาะ ว่าสิมาถ่ายหลายเที่ยเนาะบ่ได้มาเที่ยครับผม มื้อนี้สิมาพาชมครับ ว่ามีที่เด็ดอหย่างแน่เนาะ
นก
มีหยังใดเนี่ยไอ้นกอยู่นี่มันเป็นสายเลย
มันก็นกนี่เขาใหญ่กับนกดินนั่นแหละกับนกชวาหมูมาใหม่นั่นแหละ
สายต่อดิน
แม่น
โอ้
ไปต่อดิน
นี่ครับ นี่เชลยเฮ้ยจังไดไอ้นี่
ลูกผสมหมด
ลูกผสมครับพี่น้อง
มีเชลยพ่อตัวอยู่นี่
โอ้ นี่ครับที่ท้ายไตเติ้ลที่แรกนะครับนี่ เป็นลูกนกไอ้เพาะทั้งหมดเล่นมาเนี่ย
เขาก็ถูกตัวเลย
ทุกตัวครับ
นี่มีแต่นกอ่อนดอก นกพวกมันสูออกมาหมดแล้ว
โอ้นกท่านได้ขึ้น
แม่น
แต่ว่าก็ใส่ปอกขาไว้อยู่
รออยู่ ใส่ไหมแต่พอแต่แม่นซื่อดอก
โอ้นกมีแต่งามๆเลยครับพี่น้อง
ไหมพอไหมแม่ไอ้ซื่อ
โอ้ประมาณ ยี่สิบคู่เลยวะอยู่นี่ไอ้
บ่หูเด้อบ่เคยนับนกจักเที่ยเด้อ
ถึง ถึงอยู่เลยเนาะตามสายตาได้อพี่น้องเบิ่งเอาครับ จักถึงบ่ถึงนะครับหลายอยู่ครับทั้งอยู่ใน อยู่ขี้ดินก็หลายครับเนี่ย
มันนั่นตัวได้ขึ้นยังไงคัดดอกมัน
ตัวนี้ขึ้นค่อยคัดนะ คือมีหยังนกไล่แปลกๆ
โอ้ยแล้วไปวัดมาเลี้ยงตัวนั้น
เก็ดแก้วอ่ะเขาเอิ้น
เออ ว่ามันสีงามเห็นน้ำเล่าไปจับมา
ว่างามดีเลย
ไปตัวนึง
งามอยู่ครับ
ก็ได้มึง
ขันแบ่งแบ่งตัวเท่าใดแบ่งบ่เนี่ย
ใครเป็นลูกนกกับคู่ละ
โอ้เป็นคู่อ่ะ
แม่นคู่ละ พันหาเนี่ยแหละคันนกขึ้นกับตัวละพันหานกผูกขาเลย
พันหาบ่รวมทรงเนี่ย
แม่น
ครับผม ขันนกคันแล้วขึ้นแล้วพร้อมฝึกกะ พันหา
แม่นพันหา
อ่าบ่รวมทรง
ขึ้นได้ซื้อบ้านความฝึกเอาไปล่อเอาเพราะว่านกความฝึกบ่มี
พอบ่ได้พร้อม อืมอืมนกประมาณจัก เท่าใดมันขึ้นนี่จักเดือนนกลูกผสม
นกพวกนี้มัน
หกเจ็ดเดือนนี่วะ
หกเดือนห้าหกเดือนก็เริ่มขึ้นแล้วจะขึ้นอยู่กับตัวมันเนาะ
เออ ประมาณนี้แหละครับ แม่นอยู่แต่ว่านกเป็นลูกป้อนวะ
แม่นนกมันนี่ลูกป้อนเด้
ลูกป้อนทั้งเบิด
มันแค่เก่าหั่นล่ะ
มันบ่ได้เล่นกับมันปานใดเนาะ
แม่น ป้อนใส่กอกไว้สิ
ลูกป้อนครับพี่น้อง มีแต่โตงามเลยครับว่าหันคู่ใส่ใส่กันบายสารทายบ่ทันครับ
มันบ้านฟ้านั่นง่ายดอกนกมันนี่
สวบ
อีกโดนอยู่
ประมาณจักเดือนนี่อยู่นี่ทั้งเบิดนี่
มื้อนี้บ่เกินหกเดือนดอก
เฮ้ย บ่เกินหกเดือนนะ
เออบ่เกินหกเดือน นกผีว่าสี่เดือนส่วนมากเพราะว่ามัน
อืม
มันเจ้าว่าหลายตัวแล้วแหม
ครับ
ครับ
หมู่นกเป็นต่อเป็นหยังแล้วบ่มีแบ่งเด้อเฮ้ยเลยมีบ่
นกต่อมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตัน
ใส่เอามาเบิ่งกัน
เดี๋ยวท่านทายผล
มันทายขน
เออท่านทายอีก
ใส่นกชวาที่ว่าสั่งมาหมู่นี่เดี๋ยวนี้หอยอยู่นี่เด้
แม่นหมดเลย
นี่บ่
แม่นหมดเลยเออ
นี่ครับ
บ่แม่นถ้าตัวนั้นล่ะ
ใส่
ตัวคนยังเหงาหัน
โอ้
นกปลา นกเจือนะ
นกเป็นลูกนกผสมนะครับลูก เสียงป้านะครับ ไปสั่งมาลองเบิ่งครับผม อาจารย์เล่าว่าเนาะ นี่ครับ บ่ฮู้มันสิดินบ่โอ้ดินคือกันตัวนี้ มันก็บ่ได้ถือว่านิ่งหรอกพี่น้อง
นกนกคนนิ่งๆดิ
แม่นบ่
เออตั้งมากันมา
นี่เดี๋ยวต่อดินเลี้ยวตัน
เออ นกกัน นกน้องบางเอีย
นี่ครับ สายอะไรก่อน
น้องบางเอีย
บังแอร์นะครับเนาะ
เงินสายลี่มันบ่เดินหรอกเงิน
สายไต่ คันพี่น้อง อาจารย์หลายท่านก็น่าจะรู้แล้วเนาะ
นี่เงินมัน
บังอาจารย์บังแอร์นะ สายนกเขาเล่นมากแต่ยุคแรกๆนะครับ
แล้วก็พอนกสายกันฝึกยากโพดบ่ได้ฝึกที่เทียน
อืม นี่ก็พ่อนกเพื่อน
เออมีโยนคู่เนี่ย
นี่บ่
เงิน
พร้อมฝึกบ่เนี่ย
ความฝึก
พร้อมฝึกครับพี่น้องนี่เท่าไรนี่ไอ้
ตัวนั้น สองพันตัวนี้สองพันหาแต่ตัวนี้เล่นดีตัวริว
ตัวนี้สองพันนะครับ
เออ
ตัวนี้สองพันหานะครับตัวริ้วเหรียญแล้วนะครับ
เล่นดีเล่นดีตัวนี้
เหรียญดีครับ
แต่บ่มีดีด้า
ลีลาบ่ปานใด
แม่นบ่มีดีด้า
นกบ้านๆนะ
แม่น
ราคานี่ก็ได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วพี่น้อง
เป็นนกขันดีดี
นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้สองพันหน่อยนะ
แม่นตัว
นี่
ตัวเอเลี่ยนสอง
เบิ้งครับตัวนี้จักกุกนี่ กุกเดียวครับผม มีโยนคู่นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เลี้ยวตันครับผม ลีลาบ่ปันใดครับแต่ว่ากะคาลมมีอยู่เห็นว่า
ตัวนี้เล่นดีเลยตัวนี้
ตัวเลี้ยวนี่เล่นดีครับนี่ตัวนี้ รับประกันได้
รับประกันเดิน
นั่นสองหานะครับ สองพันหานะครับ
ตัวนี้สามพัน
ตัวนี้สามพัน
ตัวนี้มีผลมีเดินเดินขาบ่ตายตัวนี้
มีขบ
เงิน
ผลเดินแล้วกะ
ขาบ่ตาย
ขาบ่ตายครับ
ตัวนั้นเดินตลอด
เอาฟังเบิงฟังเบิงสีคู่ครับ
เรียนง่าย
เดี๋ยวคอยเบิงโตตนนะครับ
แต่ตัวนี้บ่ค่อยขันหน่อยเฮียนแต่ว่านก เป็นนกกันเข่ากล้องหรือเป็นตัวไม้
นก โอ้ เอาเลี้ยวตันสิเอาแล้วครับ อากาศบ่ดีน้ำพี่น้องเอ้ยพายุเขาครับช่วงนี้ นั่น นั่น เสียงกลางขึ้น
มันไม่เดินเนี่ย ถ้าไปฝึกเอาตัวนั้น
โอ้บ่ได้มาโดนมีแต่ ของดีๆเลยตัวนี้ตะกี้บ่หลายปานนี้เด้เนาะอ้ายนะ
เนี่ยตะกี้มันก็เริ่มเดี๋ยว
ตะกี้บ่มีเด้ครับนกสายดินส่วนหน่อยเด้ นี่ บักเลี้ยวนี่ท้ายขนนี่ครับ
แต่ตัวนี้เล่นดี ใช่คน
ท้ายขนขนขาวๆอยู่เลยนั่น
เตรียมตุ้มอยู่น่ะ
มองๆเลยเลย สมันไปต่อกับขนติดผาดางขาวจุนพุนเลย
เรียนในที่เก่าเอาไปที่ไหนเก่าตัวนั้น
บ่หมายถึงว่าคันเฮาต่อได้นกป่านะ
อ่า
ตัวใดท้ายขนแหมขนติดน้ำค้อนเพนียดขาวจุนพุน นี่ครับ
บ่เข้าดอก
โอ้จวดอยู่ตัวนี้โอ้บ่าวอีสานบ่ได้มาดนพี่น้อง โอ้ยหูจังสี่มันมาแต่โดนๆแล้วครับ
ตัวนี้ในบ้านผมตัวนึงเป็นนกปีกฮักดอกนึง
โอ้ตัวลงคลิปมันวะ
ตัวนกพอพัด แม่น
ตัวลงคลิปน่ะเห็นเนอะ
ตัวเล่นดี แต่ว่านกไม่ตัวนี้เล่นดีก็งู
บักเด้ตัวเนี่ย
ตัวสามพันเนี่ยเออครับ
เดี๋ยวเรา
แต่บ่เลี้ยงขันตัวเลี้ยวนั่นเล่นดีก็มูแต่มันบ่มีลีลาสิ
โอ้ลีลาเฉลยได้ไป
แม่น สิเลยยืมของเก่าสี่สิบ
สี่สิบ
แม่นมาอยู่นี่มีแต่ใส่ตีนสิได้นกตัวนึง
โอ้
ใส่สามสี่เทียนี่ล่ะ
บ่ติดขึ้น
เนี่ยไฟบ่ใส่บ่วงเนาะ
โอ้บ่ใส่บ่วง
เออ
โอ้ใส่ เอาประสบการณ์
แม่น ใส่บ้างไอ้ที
อืมอืมอืม นะครับ ประมาณนั้นครับ
ตัวนั้นเป็นน้องโก้กับวีพ่อแม่เป็นน้องโก้กับวีมันเขามาพออยู่บ้านน้ำเขียว
โอ้
แต่ตัวนี้ของบ้านเราเสีย
โอ้ไอ้นำเขามาเองกันบ่เนี่ยบ่ได้เพาะเอามันมาหมู่นี่
มื้อนี้นกมีแต่นกเอาเข้ามาเด้มันพอนก
โอ้โอ้
นกซุ่มพอนกนั่นได้ลูกอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปนำนั่นไปนำมันหลาย
บักเลี้ยวนี่ได้ลูกแล้วบ่
ผมอยู่ในลูกก็เด้ เดี๋ยวให้ยังยัน
อืม นั่น นะครับ
ตัวนี้ใช่แม่ลูกโกแดน
อันนี้ก่อน
ลูกแม่เป็นลูกโกแดนตัวนี้
แม่มันเป็นลูกโกแดน
แม่น
นกต้อป่ะ
โกแดนนกเขาไอ้เฉลยทงเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับครับ เคยเห็นนะ
อืม นั่นตัวนึง
บักเสียงหน่อยตัวได้อีกสัน
ต้นนกแม่ดอก
โอ้นกแม่
มันเริ่มพูดในแน่มัน
นั่น โอ้ จวดขนาด
อากาศบ่ดีเนาะ
อันนี้ลูกบักเลี้ยวมั้งนี่
แม่นลูกเร็ว
แบ่งบ่ล่ะนี่
ตัวนี้ก็แบ่งให้กันแบ่งหมดล่ะนกตัวนี้
เนาะจังสอบถามเอาด้วยครับตามเบอร์โทรที่บ่าวอีสานขึ้นให้แหละครับเบอร์อาจารย์เล่านะ
มันหลายตัว นกมันหลายแม่น
อาจารย์ปายนะครับ
นกหลายนกหลายนก
โทรสอบถามกันเองได้เลยครับผม
ครับปีนี้มันมันไม่หมองต่อปีนี้มันมันไม่หมายแม่
โอ้ยนกบ่หลาย
แม่น
ผมไปต่อจนผมขันนะ
มันไม่หมองต่อมันไม่เจ้า
ใส่มีแต่นกอันต่อขันอยู่ตัวเดียวเป็นแต่รู้ตัวนกต่อคืออย่างนี้ แดดร้อนๆว่าหัน
แต่นก นกสองตัวขันผู้ใดเล่นเล่นเป็นเป็นตะเล่นครับนกสองตัวนี่
สองตัว
แม่นตัวนี้สิมีบินอยู่ตลอด
อืม บ่
แม่นปล่อยออกคู่เลย
เออ บ่ได้ท่า
แม่น บ่ได้ถ่ายตัวดอกสองตัวขันในกวางหมด
ตัวนี้สามพันนะ
ว่าได้ยินเสียงนกตา แม่นเลยสามพัน
เดี๋ยวเบิ่งลวดลายครับบ่ได้เบิ่งว่าหั่น
แต่ว่าเล่นดีเป็นเป็นนกปีกหักเด้อ
นี่นะประมาณนี้ครับ เอาละอืมอืมอืม
นกคู่มันตัวโตเด้นกอยู่นี่คู่คนมันตัวโตเด้มันหนึ่งบ่หาวด้วยนี่
อืม มันบ่หาวครับอากาศเบิ่งครับบ่มีหอดแดดจักเม็ดหนึ่ง
เบิ่งเบิ่งอันนี้ขนมันเต็มตุ่มอยู่นี่
คนทายคนโอ้ยนกจังสีเขาก็เอื้อนว่านิ่งแล้วเนาะ
นิ่งมาทุกตัว
แม่น
ตีคนตัวนั้นก็ตีตัวนี้ก็ตี
เออ
เนี่ย
อืมอืมอืมนี่แหละครับพี่น้องมีสำนีเห็นบ่ของที่สิแบ่ง
แม่นตัวนึงอยู่ในบ้าน
ตัวหนึ่งอยู่ในบ้านอีก
ตัวนั้นแพงกว่าหมู่อยู่
ตัวนั้นเท่าใดตัวนั้น
ตัวนั้นสามพันห้า
โอ้จังคุยกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้เราส่งให้เบิ่งก็ได้ครับผมส่งคลิปส่งหยัง
มีคลิปเออมีคลิปทุกตัวล่ะ
มี มีอยู่เด้เนาะ
แม่นมีทุกตัว
นั่นล่ะนั่นล่ะพอดีเลย
มีคลิปทุกตัว
ครับผมนี่แหละครับประมาณนี้ลูกนกอะคู่ละ
คู่ละพันห้า
คู่ละพันหาละครับ
พันก็ว่าบ่อยากบ่แนะนำดอกเอาหมู่นั่นซะหมู่พร้อมใกล้ๆสิฝึกซะ
หมู่พร้อมแล้วติ
งานมันยังบ่ชัวร์
เอาห้าเพิ่นงบหน่อยเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยงเองก็ได้บ่ยากดอก
มันนั่นมันคัดให้ยากแหมเจ้าว่าตัวผู้ตัวแม่แหม
เด้
แม่นสู้สู้นกความนั้นบ่ได้ดอก
แม่นอยู่เอา
บ่เสียเวลาของนำ
จังคุยกันเบิ่งนะครับเนาะ
แต่นกก็สขายดีเบิดนั่นแหละ
อันสองตัวนั้นแม่นจั่งใดเข้าคู่กันติอ้ายเฮ้ยนี่
เออลูกบักลิ้วกันสามตัวลูกบักลิ้วหมด
ฮะ โอ้มันไล่ตีกัน
เออ
ตัวหนึ่งนกแม่นบ่
แม่นตัว
โอ้โอ้โอ้หมู่นี่ขายบ่เนี่ยหมู่นี่คู่เท่าใดนี่ซ้ำนี่
หมู่นี้พ่อแม่เดียวกันหมด ที่นี่พันหา
คือกัน
อืม
นี่ครับโอ้ตัวนั้นไล่ไล่ตีตัวนี้เด้ครับเมื่อกี้
มันก็ติดกันกับตัวนี้ล่ะพี่ไปหยังพี่กันเจ็ดมือเนาะ
เออเออ
แต่ตัวนี้มันเป็นลูกนกอยู่เด้มันหนึ่งผูมันไว้ที
รถนกเนี่ยประมาณสี่เดือนบ่เนี่ย
ที่เดียนประมาณที่เดียนมันสีขามันหลุด
สี่เดือน แมนแมนครับเบิ่งครับ
มันเป็นลูกนกอยู่
บ่าวอีสานก็เคยเพาะอยู่ดอกครับนี่บ่ตัวดอกครับ
เป็นลูกนกอยู่มันขามันหลุดว่ามีนกขาแดงอีกตัวอยู่นี่
แมนครับเบิ่งขาเบิ่งขาครับขาสิออกสมๆจังซี่เอาไข่แล้วตัวนั้นน่ะ
เออกูนั่นเช็คเช็คตัวนั้นคือดอก
นกแม่ทั้งสองเด้
กูนึงแม่นึง
โอ้บ่ขนหยองน่ะ
เออบักน้องตัวผู้
โอ้
แต่ว่าแต่ว่าจังไดดอก
ชาวว่าสั่งมาเนาะโอ้มีแต่งามๆเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แต่นกคนนิ่งนี่เด้ตอนออกมา
นี่บ่ขนขาวมาเนี่ย
แม่นสวยงามคัก
บ่ขนขาวนี่งามไม่ดีว่ะ
ในน้องมันมาตัวหนึ่งตัว
ฮะ
ในน้องมันจิบมาตัวหนึ่ง
เพิ่นว่า
อืมตัวหนึ่ง
เพิ่นว่า
แม่น
โอ้ใส่ตัวเสียงปลาตัวใด
เสียงป้าหมด
เออบ่เสียงนกแข้งเหรอ
พูนพูนไฟใส่นกแม่อยู่พูน
<laughs>
หมู่บ้านเอาไว้ตัวเดียวทั้งขันทั้งออด
นกแม่มาใส่นกแม่
นกป้าอยู่นี่ละ
โอ้โห
มันเคยได้ลูกแล้วล่ะพวกนี้
โอ้โอ้ให้มันเข้าคู่กันไว้อะจ้ะ
อืม
ใหญ่บ่เสียงปลา
เสียงปลากับกลางขึ้นอยู่นกหัดขันน้อยวางไหนเนาะ
โอ้ เออเออ
นั่นนกของตะแยกมา
สองตัวนี้ทันขันมาเลยที่ว่า
นี่ละที่เด็ดนี่ว่านขันตัวนี้กับตัวนี้ว่านขันเออที่เด็ดนี่
ที่เด็ดที่ว่าน่ะ <laughs> เอา
รุ่นบางนี่ละมันจะเป็นยังไงนี่
บ่าวอีสานว่าสิมาขอแบ่งไปยักตัวครับเอานกมาเปลี่ยนกันนะครับ
งั้น นั่นน่ะ
ห้วยอ้ายไปเอาเขากงไว้นะปะ
เดี๋ยวมันให้ได้มีผง
เฮ้ย
มันหันก็กระไดดอก
บ่ งามงามตัวนี้มีปีกขาวเส้นหนึ่ง
ตัวนี้นวลเออ
มันเป็นลูกผสมนะครับผมแฟนซีเนาะอ้ายเนาะเพิ่นว่าแฟนซีครับบ่ได้มันสาย
งาน งานนก มันนกปลา
แม่นบ่แม่นนกป่าครับผมแต่ส่วนมากแถวโคราชเขาก็เล่นนกนี่ละ
แม่น
เนาะอ้ายเนาะ
ผมเออ
เล่นลูกผสมนะครับ
มันก็อยู่กับผู้มักดอกแล้วคนก็มักปลาแต่ว่าอันนี้
เออผมมักอยู่แล้ว
อันนี้ขี้มากคักแล้วนกปลานี่
ผมมักว่ามันขันไว้กว่านกป่าไหม
อืม
แล้วมันบ่ดิ้นปานใดไหม มันฝึกง่ายไหมนี่เห็นบ่จังตัวนี้นี่นิ่งเด้ครับนี่
อืม
นั่งนิ่งจิ๊บเลยนี่ เบิ่งครับ
นิ่งทุกตัวตอนว่าหมู่บ้านนี่ นิ่งทุกตัว
มันออกจากกล้องกันซื้อดอก
แม่บ่เคยสั่งไอ้เสีย
แม่น
นกนั่นดอกนกปลาดอก
เอา
ไข่ออกตุ่มมัน
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
อย่าง
คันสนใจก็โทร
นี่ล่ะ
สอบถามตามเบอร์นี่ได้แล้วครับผมตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะ
ตรงนี้มันหลายตัวพอดอกนกตัวอยู่นกเขาใหญ่
ครับ เดี๋ยวจังใดก็คอยสอบถามน้ำอาจารย์เล่าเนาะไอ้เนาะ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม พาพี่น้องมาชมนะผมบ่ได้ไปต่อนกครับช่วงนี้อากาศบ่ดีครับเดี๋ยวอากาศ
บ่ได้ต่อ ไปยังว่าแล้วข้าผลอยู่นี่
อากาศดีสิได้นัดกับอาจารย์เราอยู่เพราะว่าผมก็มีแล้วนกต่อดินนะครับ
คืออยู่
อาจารย์พี่เก่งส่งมาให้ครับผม เดี๋ยวสิได้ไปออกน้ำกันจากมืออยู่นะครับพอได้คลิปเนาะไอ้นะ
แม่นน้ำมันครับมันนกดินอะไรตัวนี้
เออคืออยู่เด้นี่ครับเนี่ย
มันคู่ประคานดอกนกมันนี่
แม่น เล่นดีเลยเหรอ
บ่คาน
หานั่งโตขันดีหลายจนนกป้าบ่กล้าเข้าเลย เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับผมขอบบุญขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เขามารับชมครับจนว่าจบคลิปนี้ครับสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปขอให้อย่าเจ็บอย่าจนกับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับสำหรับคลิปนี้ผมกับอาจารย์ปายขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ